ทุกคนครับได้มาแล้วครับนี่ หนึ่งถุงหมดไปหกสิบสี่หยวนก็เท่ากับ สามร้อยกว่าบาท ให้ดูนี่ดูดูนี่ ที่ชาร์จนะครับมี โอ้โหหกสิบหกวัตต์ หกแอมป์สามสิบห้าวัตต์ ยู เอส บี ซี ทั้งชุดนะสามสิบห้าวัตต์อีกชุดหนึ่งสำหรับ iPhone สิบหก ทั้งสามชุดเนี่ยทุกคนจะไม่เคยเห็นในศูนย์เลยเพราะมันคือของ Copy นั่นเองครับผมนะที่ นะคุณภาพไม่รู้เป็นยังไงแต่รู้ว่าราคาทั้งหมดทั้งสามชุดเนี่ยแค่สามร้อยกว่าบาทคือถ้าใครโอเคกับ quality นะก็สามารถจะซื้อใช้ได้อันนี้คือไม่ได้แนะนำแต่ว่าแค่บอกเฉยว่าราคาไม่แพงที่นี่นะที่เซินเจิ้นนะผมนะก็เดี๋ยวจะไปแกะดูแต่ละชิ้นเลยคือไม่อยากรื้อตรงเนี้ยเกรงใจเจ้าของร้านเขานะครับเดี๋ยวจะโดนไล่ออกจากร้านเอาไป
อ่าตอนนี้ถึงที่พักเรียบร้อยครับผมนะก็ถึงเวลาชำแหละเหมือนเดิมครับผมนะก็จริงๆมาอธิบายเรื่องนี้ตรงไหนล่ะ ตรงที่ชาร์จตัวนี้หรือว่าสายพวกนี้ทำให้เครื่องเราเสียได้เยอะมากนะผมนะจริงๆก็ไม่ได้แบบ anti ของจีนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพออะแดปเตอร์ที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ยมันทำให้เครื่องเนี่ย มันเสียได้เยอะมากกว่านั่นเองครับแล้วก็สายที่มันไม่ได้คุณภาพเนี่ยบางทีเนี่ยผลิตมาแล้วเสียบเข้าไปที่ตูดเครื่องเนี่ยที่ตูดเครื่องมันก็สึกมันก็เสียได้ง่ายกว่าก็เลยพยายามที่จะมานะช่วยกันบอกนั่นแหละว่าเฮ้ยเราซื้อของอ่ะมันเพิ่มตังค์นิดนึงได้ของที่มีคุณภาพนั่นแหละในรูปเนี่ยมันเป็น ยู เอส บี Type A แล้วก็เป็น Type C นะผมนะก็มาดูตัวจริงว่าโหดได้อะไรมาบ้าง ตัวจริงก็คือนะมันเป็น ยู เอส บี นะจริงด้วยก็คือ ยู เอส บี Type A ไป Type C นะพร้อมกับอะแดปเตอร์ตัวนี้หกสิบหกวัตต์ ชุดสองก็คือนี่เลย นะสายชาร์จตัวนี้มาคู่กับตัวนี้นะครับอ่ะ ชุดสามก็คือเหมือนกันแต่ว่าคนละแพ็กเกจนะ Type C ตัวเนี้ยสามสิบห้าวัตต์เขาบอกไว้นะซึ่งบนตัวเขาเองอันนี้หนักเลย บนตัวเขาเองเนี่ยไม่มีนะโลโก้อะไรเลยนะทั้งสองข้างซึ่งมันก๊อปปี้จ๋าอยู่แล้วแหละสองอันเนี้ยนะมาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตัวเนี้ยมีบอกนะบอกว่าหกสิบหกวัตต์แต่ว่าเป็น ยู เอส บี Type A หนึ่ง part ในการ test กระแสก่อนที่ไปแกะดูข้างในนะผมนะคลิปนี้อาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยนะผมนะตัวนี้ก็นะผมจะ test อย่างนี้ ใช้ iPhone หก พี ชีพเลยโอ้โหเสียบโคตรยาก เสียบโคตรยากนะผมนะ เดี๋ยวขอดึงไฟออกนะเพราะว่ามันจะดับ นะ มืดไหม นะครับมืดนิดหน่อยนะเพราะว่าที่โรงแรมมันมีรูเดียวนะครับ นะอย่างนี้นะ ถ่ายคลิปแบบค่อนข้าง dark นิดนึงตอน test กระแสเฉยๆเดี๋ยวตอนแกะจะมีไฟกลับมา นิ่งสนิท <laughs> เรียบร้อยหนึ่งอันไม่เป็นไรอันนี้ก็แต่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  ตบไป อันที่สอง ขอแกะสายกัน อันนี้แบบคลิปสดๆเลยนะ คือตอนนี้ของพวกนี้มันไหลเข้าประเทศไทยค่อนข้างเยอะครับผมก็เลย พยายามจริงๆนะ อ่านี่ชาร์จนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะ test กระแสให้ รูปลั๊กเดียวกันนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ สามสิบห้าวัตต์ไหม อ่า ก็คือวิธีการดูวัตต์ก็คือนะครับ เอาโวลต์นะครับผมคูณกับแอมป์นะครับผมเป็นวัตต์ ตอนนี้ก็คือตี สี่จุดห้า นะผมคูณ อ่า หนึ่งจุดเจ็ด หรือตีสองเลยอ่ะ ก็เป็น เก้า วัตต์ อ่า ต่อมานะผมนะ ตัวที่สองนะผมก็คือที่เขาบอก สามสิบห้า วัตต์ แต่จริงๆอ่ะเครื่องหกอ่ะมันมีอยู่เครื่องเดียวไง เครื่องนึงเป็นเครื่องถ่ายงาน จริงๆเมื่อกี้ test กับเครื่องถ่ายงานที่แบตมันกำลังจะหมดนะหกเสียบแล้ว มันขึ้นประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์ ไม่เกิน ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ตอนเนี้ย ไม่ขึ้นนะครับผม เพราะว่าของห่วงเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง จริงๆแล้วมันไม่ถึง สามสิบห้า วัตต์อยู่แล้ว อันนี้คือ อันนี้คือรู้อยู่แล้ว แต่ว่า จะให้ดูว่าอุปกรณ์ภายในเนี่ย มันน่าใช้มากแค่ไหนนะครับความปลอดภัยมากแค่ไหน ตรงนั้นเนี่ยต่างหาก เพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่แพงใช่ไหม หลายคนอยากซื้อใช้ไงนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวที่สามนะครับ นี่สองนี่ตัวที่สองนะ เดี๋ยวขอ test ตัวที่สามก่อน อ่า จริงๆแล้วก็คือนะครับผม อะแดปเตอร์ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ อะแดปเตอร์ตัวเดียวกันเลย แค่เปลี่ยนแพ็กเกจ อันนี้คือประมาณวิ่งน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์ ไม่ถึง สามสิบห้า วัตต์อยู่แล้ว แต่ว่าที่ตัวไม่มีโลโก้ คือไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนในการที่เราจะผ่าเลย อ่า ตอนนี้นะครับผมเขียน supercharge นะ แต่ตอนนี้ได้มาคือชาร์จไม่เข้า ไม่รู้ supercharge ยังไงนะผมนะ เดี๋ยวขอแกะก่อนเลย ไม่รู้ใช้เวลานานมากไหมนะ เพราะว่า ทางนี้ดีกว่า ทางนี้น่าจะเป็นแบบว่าปุ๊บ เด้งออกมาเลย อันเนี้ย จริงๆแล้วอะ thermal pad หรือเป็นแผ่น เอ่อเขาเรียกระบายความร้อนเนี่ย มันมีนะ ที่ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ดินน้ำมันนะ ที่เป็นสีนี้นะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ thermal นะ นะครับ นะ มันคือดินน้ำมันนั่นเอง นะครับ ซึ่งทำให้อะแดปเตอร์มันหนัก ตัวมันเองเนี่ยไม่มีอะไรเลยอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหม้อแปลงนะ แปลงจากไฟนะผมนะ เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับ ไฟบ้านนั่นเอง แปลงให้ นะไฟที่ iPhone เนี่ย หรือว่ามือถือต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ device เนี่ย ที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยต้องการนะในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มันไม่ได้คุณภาพตัวนี้ นี่คือหนึ่งนะ เกิดความร้อนสูงนะผมกระแสไฟไม่เสถียรนะ แล้วก็ระบบป้องกันของเขาเนี่ยนะ ปกติจะมีระบบป้องกันนะ อย่างเช่น อ่ะ อันนี้มีแต่ว่าตัว ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ระบบ ไอ ซี ป้องกันเนี่ยไม่มีเลยนะครับ มี C ตัวธรรมดาเนี่ยในการเก็บประจุนะ เพื่อให้ไฟเนี่ยได้เดินเรียบเนี่ยตัวเล็กมากนะ ไม่ได้คุณภาพ นี่คือ low quality นะครับ อย่างแรกเลย นะครับ อะแดปเตอร์ปกติของจีนเนี่ยที่ราคาถูกๆอ่ะส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้แหละ แต่ว่าผมเคยเห็นนะที่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ราคาไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ตัวนี้ซื้อมาชาร์จไม่ได้นะ อันนี้ผมเชื่อว่าแกะมาปุ๊บจะเจอหม้อแปลงนะผมนะ หม้อแปลงไฟอ่ะสีดำผมเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่ามันสามารถชาร์จได้ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่มาก ถ้าเป็นของดีหน่อยนะ อันนี้แกะง่าย เช่นเคย เดี๋ยวไปปั้น เดี๋ยวไปปั้นเลย โอ้โห พระเจ้า นะหม้อแปลงสีดำก็จริงครับ แต่มีเทปสีเหลือง <laughs> ไม่ใช่แล้ว คนละตัวนะครับ <laughs> ฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ทำ ทำลักษณะเดียวกันนะผม คือตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวแปลงไฟนี่แหละ แต่ว่านะครับ พวกระบบป้องกันไฟนะครับ หรือการไฟกระชากก็สำคัญ ทุกคนเห็นไหม ตัวเนี้ย ตัวกันไฟกระชากตัวเนี้ยก็ตัวเล็กนะครับ แล้ววงจร ไอ ซี ต่างๆ ที่ควบคุมกระแสไฟเนี่ย เพื่อให้ iPhone รับรู้เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ดูดิ หันมาด้านนี้นะ ไม่มีเลยนะครับ อะแดปเตอร์ดีๆ มันจะมีพวก ไอ ซี ต่างๆ นะครับผม ในการควบคุมกระแสไฟนะครับ เพื่อสมมุติว่า device เนี่ยหลายๆอย่างนะ ต้องการไฟที่ต่ำหรือต้องการไฟที่สูงเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้มันจะปรับไฟให้เองนะ ตัวนี้ไม่มีนะ ทุกคนดูได้เลยนะ ก็ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันเลย ตัวท้ายไม่ต้องแกะแล้วมั้งนะ ไม่ต้องแกะนะ เดี๋ยวขอดูสายสักเส้นหนึ่งได้ไหม เส้นนี้นะครับ เขาบอกว่า หก เอ นะครับ หก เอ เห็นไหม ดูได้ข้างในเป็นยังไง คือสายเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ยสูงๆเนี่ย ทุกคน มันจะมีค่อนข้างหลายชั้นนะครับ อย่างเช่นชั้นแรกก็คือเขาเรียกว่าเอ่อฟอยล์อลูมิเนียมนะครับ กันไฟฟ้าสถิตนะครับ สองก็คือเยื่อ เยื่อขาวๆอ่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วเยื่อขาวเนี่ยมีหุ้มชั้นแรกนะ แล้วแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับเส้นใยนะผมนะ สอดมาด้วย เพื่อให้สายมันมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงในการบิดในการงอ แต่พวกนี้มันเป็นสายที่คุณภาพต่ำนะผมนะ ก็เอาว่านะครับ ไม่ไม่ควรไม่ควรใช้แล้วกันนะครับ ราคาบางทีมันแตกต่างกันไม่เยอะทุกคน คือเครื่องมือถือเราเนี่ยซื้อมา สามหมื่นบ้าง จะเป็นหมื่นกว่าบาทก็แล้วแต่ แต่ว่าพอเสียปุ๊บเนี่ยค่าซ่อมมันค่อนข้างแพง เราตังค่าซ่อมเนี่ยบอกหลายครั้งแล้วว่าเอามาซื้อของเนี่ยในการชาร์จที่มีคุณภาพเนี่ย แล้วพวกของที่คุณภาพในไทยเนี่ยเขานับเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะก็ช่วยประเทศไทยไว้ด้วยในตัวนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในคลิปนี้ไม่ใช่ว่าบูลลี่ของไม่ดี แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนนะได้เข้าใจว่าคุณภาพของกับค่าซ่อมเนี่ยมันแตกต่างกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออุดหนุนของไทยที่นับนำเข้าถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ก็คือดี โอเคไหมใครสงสัยตรงไหนบ้างนะครับ สามารถพิมพ์ข้างล่างได้เลยนะครับ ชอบไหมชอบกดไลค์กดติดตามไป